ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักพหุปัญญา ตามความถนัดของผู้เรียนในรูปแบบ วี ที อาร์ สอดคล้องความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนบ้านหาดทรายรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ตามที่โรงเรียนบ้านหาดทรายรี ได้มีการสำรวจความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผลสำรวจพบว่านักเรียนมีผลการประเมิน ด้านการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อร้อยละ หกสิบสองจุดห้าศูนย์ ซึ่งต่ำกว่าทุกด้าน ทางโรงเรียนจึงได้ขับเคลื่อนกิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ ด้วยนวัตกรรม บาสโลบ คีตะมวยไทย พาเด็กไทยเคลื่อนไหวอย่างมีจังหวะ ดังนั้นจึงได้ออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการกิจกรรม บาสโลบ คีตะมวยไทย พาเด็กไทยเคลื่อนไหวอย่างมีจังหวะบาสโลบ โดยบูรณาการกับวิชาพละศึกษาและวิชาศิลปะ คือการเต้นการออกกำลังกายสมัยใหม่ ร่วมกับคีตะมวยไทย การเคลื่อนไหวเชิงศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรม ให้มีความทันสมัยสนุกสนาน สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการเคลื่อนไหวของนักเรียน ในรูปแบบที่หลากหลาย ช่วยกระตุ้นให้เกิดความสนใจในการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning และตอบสนองต่อพหุปัญญาอย่างแท้จริง วัตถุประสงค์ หนึ่ง ส่งเสริมความสามารถด้านการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อของนักเรียน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สอง บูรณาการศิลปวัฒนธรรมไทย คีตะมวยไทย และกิจกรรมสมัยใหม่ บาสโลบ ให้เกิดความสนุกสนาน และพัฒนากล้ามเนื้อ สาม พัฒนาทักษะการทำงานร่วมกัน มีระเบียบวินัย และมีสุขภาวะที่ดี ผ่านกิจกรรมทางกาย กระบวนการจัดกิจกรรม หก สเต็ป สร้างกล้ามเนื้อเคลื่อนไหวอย่างมีจังหวะ หนึ่ง S Sense of Movement รู้จักการเคลื่อนไหว หนึ่ง นักเรียนเรียนรู้ทฤษฎีพหุปัญญาและความสำคัญของการเคลื่อนไหว สอง ชมคลิปตัวอย่างบาสโลบและคีตะมวยไทย และให้วิทยากรในชุมชนที่จะตั้งชมรมการเต้น เข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบท่าทางการเต้น การออกกำลังกาย และครูเชื่อมโยงแนวคิดเรื่องจังหวะท่าทาง และกล้ามเนื้อกับสุขภาวะ สอง T Try Basic and Rhythm ลองเต้นอย่างมีจังหวะ หนึ่ง ฝึกท่าทางพื้นฐานของบาสโลบแปดท่า และท่าคีตะมวยไทย เช่น ท่าหมัด ศอก เข่า สอง ใช้กิจกรรมจับคู่จังหวะ กับเพลงช้าเพลงเร็วเพื่อกระตุ้นตามความสนใจ สาม E Explore and Combine สำรวจและผสมผสาน นักเรียนแต่ละระดับชั้นทดลองผสมท่าบาสโลบกับคีตะมวยไทยในจังหวะของตนเอง ครูทำหน้าที่เป็นโค้ชให้คำแนะนำ สี่ P Practice with Flow ฝึกอย่างมีไหลลื่น ซ้อมท่าเต้นที่ออกแบบเป็นชุดต่อเนื่องกับเพลงที่ตนเองชื่นชอบ และใช้การถ่ายวิดีโอเพื่อพัฒนาท่าทาง ห้า S Show and Share แสดงและแบ่งปัน หนึ่ง จัดเวทีการแข่งขันในโรงเรียนให้กับนักเรียนทุกคน ได้แสดงผลงานที่ตนเองได้ฝึกซ้อม และทุกกลุ่มอธิบายแนวคิดของชุดท่าเต้นของตนเอง สอง นักเรียนและครู ประเมินผลร่วมกันด้วยใบสะท้อนพหุปัญญา หก I Inspire to Innovate ต่อยอดสู่แรงบันดาลใจ ให้แนวทางนักเรียนต่อยอดเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ ได้นำชุดการแสดงการเต้นของตนเอง ไปเต้นเปิดสนามกีฬาสีของโรงเรียน หรือแสดงกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ วันเด็ก และโพสต์ผลงานของตนเอง ตามช่องทางออนไลน์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผลลัพธ์ต่อตนเอง ผู้เรียน หนึ่ง มีสุขภาพแข็งแรง กระตือรือร้น และมีวินัยในการออกกำลังกาย มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ต่อยอดกิจกรรมสู่การแข่งขัน หรือการแสดงในระดับเขตพื้นที่ ผลลัพธ์ต่อเพื่อนครู หนึ่ง เกิดแนวทางใหม่ในการจัดการเรียนการสอน โดยสามารถนำกิจกรรมบาสโลบผสานคีตะมวยไทย ไปประยุกต์ใช้ในรายวิชาอื่นๆได้ สอง เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างเพื่อนครู เช่น การร่วมวางแผน สังเกตพัฒนาการ และสะท้อนผลการเรียนรู้ของนักเรียน ผลลัพธ์ต่อสถานศึกษา หนึ่ง มีบรรยากาศของโรงเรียนที่ส่งเสริมการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สอง โรงเรียนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน ว่าเอื้อต่อการพัฒนาเด็กตามศักยภาพ